ตอนนี้ก็อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ตัวเล็กกะบ่ได้มีหยังหลายนะคะ ตอนนี้ตัวเล็กก็อยู่ที่บ้านพักเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้พิเศษก็คือวันนี้มีฝนตกค่ะทุกคนค่ะ ตัวเล็กก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์บรรยากาศนะคะ หลังฝนตกเสร็จคือทั้งฟ้าฮ้อง ทั้งฝนตกแฮง ทั้งลม ทั้งพายุมาพี่น้องพร้อมกันจั่งซี้นะคะ ก็พากันอยู่ห้องไผห้องมันค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่แบบว่าฝนเซาตกแล้วนะคะ บรรยากาศก็บ้านพักนี่เย็นร่มรื่นมาก หลังจากที่ร้อนมาหลายมื้อหลายเว็นนะคะ ตัวเล็กก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์นะคะ ไปทัวร์บรรยากาศนำบ้านพักนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ หลังจากฝนตกแล้ว ร่มเย็นดีบ่หรือจั่งใด หรือว่ามีสิ่งหยังที่แบบว่าหักพังบ่จั่งซี้นะ แล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คือออฟฟิศเนาะ เพิ่นกะขุดอิหยัง เขาเฮ็ดโมเดิร์นบ่ ที่เพิ่นเป็นโครงการมานะคะ ก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นแบบใดแน่ จั่งใดแน่นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจะไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะ อีกอย่างห้ามกดข้ามโฆษณาเด็ดขาดนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค เราจะไปกันเลยค่ะ ค่ะ สรุปตอนนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวเล็กจะรอให้ฝนหยุดตกอีกสักแป๊บนะคะ จะสิไปถ่ายหม่องออฟฟิศให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศออฟฟิศนะคะ บรรยากาศหม่องอันข้างหลังออฟฟิศนะคะ เป็นทุ่งนา เป็นแบบเลิศสมันแตนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กก็จะรอให้ฝนหยุดตกก่อนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ออกมาแล้วนะทุกคนค่ะ ฝนก็แบบว่ารินเบาๆนะคะ เดี๋ยวตัวเล็กจะถ่ายบรรยากาศทางหลังให้เบิ่ง ว่ายืนเทิงต้นไม้เบิ่งทางหลังพี่น้องค่ะ ฟ้าแบบเลิศสมันแตน แบบครึมๆ บรรยากาศครึมๆนะคะ เวลา 4 โมงนะคะ เวลา 4 โมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเล็กก็จะมาถ่ายให้ดูเนาะว่า เพื่อทุกคนคิดฮอดบ้าน ทุกคนอยู่ไกลจริงๆนะคะ ฝนตกแล้วได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องก็มีแฮงเด้พี่น้องค่ะ อยู่นำบ้านเฮาเนาะ และอีกอย่างเป็นหยังคือตัวเล็กคือบ่เลือกที่จะไปทำงานที่แบบว่าอยู่กรุงเทพฯจั่งซี้นะ เป็นหยังคือบ่เลือกไปทำงานที่สายเจ้าของเรียนมา ใจจริงนะอยากไปทำงานเด้ อยากไปทำมาก แต่ว่าคือเวลาเฮาไปไกลเฮาก็คิดฮอดบ้าน ขนาดตัวเล็กอยู่นี่ ตัวเล็กยังว่าได้ไปหาแม่กลับบ้าน เล่นนำลาวแหน่จั่งซี้นะ แบบยังได้เสพบรรยากาศบ้านๆ ยังได้ดมกลิ่นไอดินพวก ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ได้เห็นทำงานแบบว่ามีความสุข เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีงานจั่งซี้ ถึงอาจจะได้น้อย อาจจะได้เงินน้อย แต่ว่าก็เต็มใจอยู่จั่งซี้นะ แบบว่า อย่างน้อยเฮาก็มีเงิน และเฮาก็มีงาน แต่ว่าเฮาก็ค่อยเก็บค่อยเก็บไปนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดเฮาไปเฮ็ดงานทางนอกเนาะ เทิงค่าห้อง ค่าไฟ ค่าน้ำ หลายอย่างพี่น้องค่ะ เทิงค่ากิน ในการทำงานในเมืองพร้อม อันนี้ถือว่าการทำงานในเมืองถ้าเราวางแผนชีวิตดีก็คือ ถ้าเฮาวางแผนชีวิตดีว่าเฮาไปทำงานในเมืองปุ๊บ ในกรุงเทพฯ กรุงไทยจั่งซี้ เฮาเก็บเงินได้หลายจั่งซี้ เฮาตั้งใจเก็บเงินกลับมาอยู่บ้านจั่งซี้ อันก็เป็นผลดีของคนที่เพิ่นตั้งใจเก็บเงินทำงาน แต่ถ้าเกิดเป็นเฮาจั่งซี้ เฮาก็สิแบบว่ายังอยากใช้ ยังอยากซื้อหั้นซื้อนี่จั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นผลที่ให้ตัวเล็กคิดนะคะ คิดว่าเลือกที่จะทำงานอยู่นี่ก่อน แต่ว่าคิดว่าจะไปทำงานกรุงเทพฯ บ่น่ะ ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปทางหน้านะคะ อาจจะอยู่นี่บ่หลายปี หรืออาจจะแบบว่าไปทำงานกรุงเทพฯ เก็บเงินนู่นนี่นั่น อาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้เจ้าของก็เป็นไปได้นะคะ ก็คืออีกอย่างคือเป็นการเปิดโลกกว้างให้ตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนคะ ขนาดมาเต้นยังบ่ทันฮอดพอปีเด้พี่น้องเอ๋ย นี่เพิ่งเต้นได้แค่ครึ่งฤดูกาลเอง บ่ทันได้ครบฤดูกาลหนึ่งเลย ก็เลยว่า เออ สู้อีกสักปีหนึ่งเพื่อที่เฮาจะได้ทัวร์ในสิ่งที่เฮาชอบ สิ่งที่เฮามัก เมื่อครั้งหนึ่งที่เราพอตัว เราแบบว่าโอเคกับสิ่งนี้แล้ว เฮาก็ไปหางานใหม่เฮ็ดก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คือตัวเล็กจะพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องคะ แบบบรรยากาศแบบดีอีหลี เบิ่ง ตัวเล็กสิพาไปเบิ่งพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยนะคะ รอบๆนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า ตอนนี้ก็เป็นลมนะคะ ลมแรงๆ แต่ว่าตอนนี้ฝนบ่ตก ฟ้าบ่ฮ้องแล้วนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศแบบเย็นแบบฉ่ำๆนะคะ แบบฉ่ำๆ แบบฟ้าแบบอันนี้โลด ตอนนี้ฟ้าบ่ฮ้องแล้วเด้อพี่น้อง ฟ้าไม่ร้องแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาแบบยั่วๆเลยค่ะ นี่แบบบรรยากาศแบบดีพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีเวอร์ รถสมันแต่นั้นฝนกะสาดนะคะ อุ้ย นี่นะคะ เป็นอันก็จะเป็นหม่องศาลาริมสระนะคะ บรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศออฟฟิศของบอส หลังออฟฟิศของบอส หลังจากที่ฝนตกนะคะ ก็จะมันก็คล้ายๆว่าเอิ้นว่าเขาเอิ้นหยังเกาะ สิฮอดอันฤดูกาลทำนาจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ เบิ่งทางหลัง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง มาถ่ายครั้งแรกนะทุกคน นี่คนเยอะนะคะ บอสเพิ่นก็ไปถ่าย MV เพลงนะคะ นี่นะทุกคนค่ะ แบบบรรยากาศแบบเลิศ เบิ่ง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกที่ยังฟ้ายังครึ้มๆอยู่ ฟ้าบ่ทันได้แจ้งนะคะทุกคนค่ะ ฟ้าบ่ทันได้แจ้ง เบิ่งทางนอก พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศแบบดี เบิ่งดอกไม้ของบอสเพิ่นปลูกไว้ บานสะพรั่งเลยนะคะทุกคนค่ะ เบิ่งหม่องพู้น หม่องอันที่ว่าเพิ่นมาขุด โมเดิร์น เพิ่นกำลังปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ตรงโครงการนะคะทุกคนค่ะ อันนี้มาเทื่อแรกนี่ อันนี้มาครั้งแรกนะทุกคนค่ะ เบิ่งดอกไม้เพิ่นปลูกไว้ ถืกฝนก็สิแบบชุ่มๆ ฉ่ำๆแหน่จักหน่อยนะคะ ดอกไม้นะคะทุกคนค่ะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เป็นทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นบรรยากาศแบบเลิศๆ อันนี้เพิ่นไถนา เพิ่นสิเตรียมลงนานะคะ เพิ่นสิเตรียมลงนาพี่น้องคะ เพิ่นสิเตรียมลงนา เพิ่นก็เลยไถแบบว่าพรวนดินไว้นะคะ เวลาฝนตกก็จะแบบว่าอันนี้ไปเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้างทางเข้าออฟฟิศนะ ดอกไม้ที่ป้ารุณปลูกไว้นะคะ แมงอีหยังนี่ มีแมงเม่าพร้อมพี่น้อง ฝนตกแล้วแมงเม่าก็ออกจั่งซี้นะ แบบเบิ่ง แมงเม่าน่ารักกระจุกกระจิกมากเลยเนาะ เบิ่ง บรรยากาศแบบดี เบิ่งแมงเม่าออกพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมากนี่นะคะ บรรยากาศออฟฟิศนะ อันนี้คือออฟฟิศนะคะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหลังที่ออฟฟิศหลังฝนตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังรินๆ อยู่นะคะ แต่ว่าก็รินๆ อยู่นะพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นเงียบๆ นิดนึงนะคะ น้องหิวนะคะ <laughs> เล่นน้ำ เล่นน้ำแล้วยีอยู่ เพิ่นอยากออกก็นั่น เข้าไปเพิ่นออก เข้าไปก่อนเร็วๆ เข้าไป หิว หิว พู้น เบิ่ง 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 การเอาตีนเพิ่นมาเปิด เพิ่นอยากออก ไปออกหน้าบ้านโน่นไป ล่าสุดเดี๋ยวขอตัวเข้าบ้านก่อนนะ อย่าด่ามาเด้อพี่น้อง บรรยากาศเป็นตาเล่นน้ำ เบิ่งเพิ่นไปแล้ว เพิ่นว่าเฮาสิหยอกเพิ่น โอ้ย เงิดไหล นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ย ผู้ใดอยู่บ้านแบบอยู่กับหมาเลย คือบอสเพิ่นกลับไปถ่ายเอ็มวีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆ นะทุกคนค่ะ ชิลๆ ชิลๆ มากเลย เบิ่งบรรยากาศแบบ เห่าใคร เห่าเฮ็ดหยัง เห่าผู้ใด หืม อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ เดินไปเพิ่นเล่นน้ำ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้พาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆ บ้านพักนะคะ เป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ หลังฝนตกนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ที่อยู่ไกลบ้านนะคะ หรือที่บ่ได้กลับบ้าน แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่ายังเป็นช่วงที่ว่าเพิ่นจะลงนาข้าวนะคะ เป็นช่วงทำนาของภาคอีสานเนาะ คือปีหนึ่งจะเฮ็ดนาแค่ปีหนึ่งเฮ็ดนาเทื่อหนึ่งซี้นะพี่น้องค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาชมแล้ว ตอนนี้แมงเม่าเริ่มออกแล้วนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตัวเล็กชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ แล้วผู้ใดบ่ทันได้ซื้อตั๋วนะคะ รีบซื้อตั๋วจองตั๋วได้เลยนะคะ วันที่ 19 นะคะ วันที่ 29 พฤษภาคม 64 นะคะ เดือนนี้นะคะ วันที่ 29 เดือนนี้นะคะทุกคนค่ะ จะมีไลฟ์สดนะ กลุ่มปิดนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อตั๋วนะคะ รีบไปซื้อเลยนะคะ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอนเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย